เมื่อกี้
อ๋อ <laughs> ก่อนอยากเป็น
ก่อนหยัง อันรีวิวใหม่นะ รีวิวใหม่นะ
โอ้ยเด้ชายเว้าพื้นใจ คันบ่มีไผห้าม สิไปเป็นกะลีให้ผู้ชายยำสีเบิดมื้อยังคืน ฝืนใจกันไว้ไม่อยู่ ฉันจะลองดูซิผู้ชายต่อไป ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร อยู่เหนือหรือใต้มันก็ซี่เหมือนกัน ซี่ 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 ไม่เสียภาษีจงซี่มันต่อไป มาเด้อมาซี่หีนางทอมพะนางสีแก้หีถามพี่ชาย มาตั้งแต่โดนแม่ซี่โคตรหรืองงโคตรตรงหรือโค้ง คุยตรงน้องก็พอทนได้ แต่ว่าหัวใจชอบคุยเสียบปลาย มาเอากันว่า
เอาเอา
เอาละ
แต่ว่าหัวใจชอบคุยเสียบปลาย เพราะมันขี้เปียกไม่หลาย พอเห็นคุยใส่ละแข็งซีจะแดง พอแล้ว เศร้าตำรวจจับ